ครับตอนนี้ ที่พนักงานสอบสวนเราสอบสวนผู้ต้องหาเสร็จสิ้นไปแล้วก็จำนวน 17 รายนะครับ ก็เลยเมื่อสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วก็เอาไปฝากขังนะครับ ส่วนอีกหนึ่งท่านเนี่ย ยังสอบสวนไม่เสร็จ เนื่องจากทางตัวผู้ต้องหาและทนายความนะครับ ก็ประสงค์จะให้การในรายละเอียดที่จะต่อสู้คดีครับ ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับเราก็ให้โอกาสนะครับ ก็ทำการสอบสวนไปตามที่ประสงค์จะให้การครับ ซึ่งก็เลยยังสอบสวนไม่เสร็จครับ
ณตรงนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดนี่ให้การปฏิเสธหมดเลยป่ะคะ
อีกหนึ่งคนคือบอสหรือเปล่าคะ หนึ่งคนนี้คือเป็นบอส
ใครนะครับ
อีกหนึ่งคนคือใครคะหนึ่งสอง
ก็คน พวกเราก็รู้จักอยู่แล้วมั้งครับ
เป็นบอสพอลป่ะคะ
ครับ
อ๋อบอสพอลอันนี้คือให้การปฏิเสธที่ได้อะไรคะ
ใช่ครับทุกท่านก็ปฏิเสธซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาครับ แต่ว่าปฏิเสธแต่ก็ให้การในรายละเอียดที่เป็นประโยชน์ครับ
ทำไมถึงยังต้องเหลือบอสพอลไว้สอบปากคำด้วยครับทำไมไม่ฝากส่งไปพร้อมกันให้ครบทั้ง 18 คนครับท่าน
ก็ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่ายังสอบสวนไม่เสร็จสิ้นนะครับ คือท่านอื่นเนี่ยให้การแต่ก็ให้การเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ส่วนบอสพรเนี่ยครับเขายังประสงค์จะให้การอีกในประเด็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งก็ต้องเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วครับ ที่จะต่อสู้คดีได้เราก็ให้ความเป็นธรรมแล้ว
มันมีประเด็นไหนที่เขาต้องการอยากรู้เป็นพิเศษถึงต้องออกมาเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คือผมเรียนไปแล้วว่าทางเราเนี่ยคำถามที่เราต้องการคำถาม ต้องการคำตอบเนี่ยเราถามไปหมดนะครับ ซึ่งเขาก็ตอบมาแล้ว แต่ว่าเขายังมีสิ่งที่เขาอยากจะพูดมากกว่า ที่เราถามอีกนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้
คือหมายถึงว่าเขา
เช่นประเด็นไหนอะคะที่เขาอยากขอพูดอะ
พูดมากกว่าที่ตำรวจอยากทราบแล้วใช่ไหมคะ
ก็ผมว่าแต่ในเรื่องประเด็นเนี่ยขออนุญาตไม่ตอบครับก็อยู่ในสำนวน
เราคาดว่าจะใช้เวลาอีกนานมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เรามีเวลาควบคุมถึงวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็ต้องไปฝากขัง
แต่วันนี้ไม่ได้แต่ฝากพาไปได้
วันนี้ไม่ทันแล้วครับ
หลังจากนี้จะมีพิจารณาออกหมายจับใครเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะ
ต้องอยู่ที่การรวบรวมพยานหลักฐานครับ ทุกอย่างอยู่ที่พยานหลักฐาน
ตอนนี้พอมีข้อมูลบ้างไหมคะ
ก็จากการสอบผู้เสียหายที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เห็น
แล้วก็เรามีการสอบพยานต่างๆ ตรวจสอบหลักฐานต่างๆนะครับ ก็ยัง พิจารณากันอยู่ครับว่าจะมีความเชื่อมโยงอะไรถึงใคร
ครับขออนุญาตครับในส่วนของทรัพย์สินโดยเฉพาะของทรัพย์สินของบอสพอลที่มีการตรวจยึดมาได้ทั้งหมดหรือยังรวมไปถึงทรัพย์สินของบอสคนอื่นๆด้วย
ก็มีการดำเนินการควบคู่กันไปครับ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะ
วันนี้ที่พาตัวผู้ต้องหาไปมันมีการคัดค้านต่อชั้นศาลไหมครับ
ก็คัดค้านครับ
ท่าทางการให้การของผู้ต้องหาทั้งหมดโดยเฉพาะบอสดาราค่ะมีเครียดมีร้องไห้อะไรบ้างไหมในการ
ไม่ต้อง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 
ท่าทางท่าทีเขาอะมีร้อง
ก็อย่างที่พวกเราเห็นนะครับ ผมก็ไม่อยากพูดประเด็นอื่น
แต่บอสดารานี่คือทุกคนก็ปฏิเสธเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ
ภรรยาของบอสกันจะอยู่ในล็อตหมายจับหรือหมายเรียกครั้งต่อไปไหมคะ
ก็ให้อยู่ในระหว่างการสอบสวนที่ผ่านครับ
มีข้อมูลว่าเป็นแม่ข่ายไหมคะ
ไปอะค่ะ มีดาราด้วยไหมคะ
ไม่พูดแล้วมั้งครับ
ท่านครับจากนี้จะมีปฏิบัติการอะไรเพิ่มเติม operation อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับแถว2แถว3นะท่าน
อันนี้
ผมจะขออนุญาตพูดเรื่อง
คลายความสงสัยของประชาชนดีกว่าครับคือหลักการในการสอบสวนผู้ต้องหาทุกคนได้รวมกลุ่มกันก่อนหรือว่าการแยกสอบอะไรยังไงไหมครับพี่
อ๋อมีการดำเนินการแยกสอบครับนะทั้งเราจัดห้องจัดอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแต่แยกกันสอบอยู่ครับ
คือไม่ได้พูดคุยกันก่อนที่จะมีการสอบสวน
ครับครับ
ทั้ง17คนเนี่ยให้การตามที่ศาลไหมคะหรือมีใครที่ขอให้การในชั้นศาลไหม
แต่ก็ตอบฮะแต่ว่าตอบก็บางทีบางข้อมูลก็อาจจะขอไปให้การรายละเอียดในชั้นศาลนะครับ แต่บางส่วนก็ที่สามารถตอบได้เขาก็ตอบมา
ข้อมูลตอนนี้ถือว่าแบบตำรวจเพียงพอแล้วหรือยังคะ
ยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะครับนะเพราะว่าในการทำสำนวนการสอบสวนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่คำให้การผู้ต้องหาอย่างเดียวครับยังมีหลายส่วนที่ประกอบกัน
ณตอนนี้ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะในส่วนของสำนวน
ยังไม่สามารถคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ได้หรอกครับนะตอนนี้ที่เราเห็นก็เห็นอยู่นะครับ ว่าผู้เสียหายเนี่ยมีจำนวนมากแล้วก็ทยอยเข้ามานะครับ ซึ่งหลักฐานจากคำให้การผู้เสียหายนะครับ สิ่งที่ผู้เสียหายให้การถึงนะเราก็ต้องสอบทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ผู้ต้องหาให้การนะครับ อ้างพยานหลักฐานต่างๆ เราก็ต้องดำเนินการนะครับ แล้วก็พยานกลางต่างๆนะครับ ที่พนักงานสอบสวนจำเป็นต้องรวบรวม เพื่อพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ผู้ต้องหานะครับ ยังต้องทำอีกเยอะครับ
17คนมีการให้การที่เป็นประโยชน์ต่อการออกหมายจับล็อตถัดไปไหมคะ
มีใครให้กันเป็นประโยชน์นะครับทั้ง18คนเนี่ยครับ
ก็มีประโยชน์นะแต่ว่าเป็นประโยชน์ในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน
รับส่วนแบ่งจากยอดขายไหมคะ
ก็ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดครับ
ล็อต2นี่มีโอกาสที่จะออกหมายจับเพิ่มไหมครับ
ยังไม่ขอยืนยันตรงนั้นดีกว่า
แต่ไม่ขอยืนยันได้ว่ามีใช่ไหมฮะ
อยู่ระหว่างการสอบสวน
แล้วตอนนี้จะมีตัวการใหญ่ที่มากกว่าบอสพอลหรือยังคะ
อยู่ระหว่างการสอบสวนดีกว่าครับนะ
ท่านครับสำนวน
ถ้าเรื่องของคลิปเสียงที่จ่ายสินบนอะไรพวกนี้อย่าง
อันนี้มีอีกทีมหนึ่งทำอยู่ครับก็ลองจะรุนเกียรติได้รับไปดำเนินการ
เราการเรียกว่า
DSI นี่เอามาประกอบเป็นสิ่งที่สำคัญนะท่านฮะสำนวนของ DSI ที่ร่วมสอบสวนร่วมเข้าไปค้นอะไรพวกนี้มาเป็นนำมาประกอบด้วยนะท่าน
คือเราเป็นการประสานงานด้วยกันอยู่แล้วครับนะมีอันไหนที่เป็นประโยชน์ที่จะทำให้สำนวนการสอบสวนมีความชัดเจนขึ้นก็เดี๋ยวค่อยพิจารณากัน
รายชื่อบุคคลที่ถูกระบุในคลิปเสียงเนี่ยจะมีการเรียกมาสอบปากคำด้วยไหมคะ มีการยืนยันหรือยังว่ามีตัวตนจริงไหม
อันนั้นเป็นอีกทีมหนึ่งทำที่ว่าท่านรองจรูญเกียรติได้รับผิดชอบทำเรื่องนี้อยู่ครับ
เรื่องนี้ถือว่ามีความแบบยากมีความซับซ้อนมากน้อยขนาดไหน
ก็เหมือนคดีอาญาทั่วไปครับที่มีผู้เสียหายจำนวนมากครับ วิธีการของเราเรามีวิธีการดำเนินการอยู่แล้วครับ ในการของสอบสวนกลางเรา
ไม่ยากไม่ซับซ้อน
มีวิธีการดำเนินการหมดฮะทุกคดีก็มีความยากของตนเองนะครับ ซึ่งเจ้าที่ตำรวจเราก็มีวิธีการหรือแนวทางการดำเนินการของเราอยู่
อันนี้ถือว่าถ้าเป็นความรู้ประชาชนถือว่าเป็นคดีเลเวลแบบมีความยากง่ายระดับ
คืออันนี้ที่มีความยากก็คือแค่ จำนวนผู้เสียหายจำนวนมากนะครับ ความเสียหายเยอะนะครับ นอกนั้นก็วิธีการสอบสวนทั่วๆไปเหมือนเรื่องทั่วไปนี่แหละครับ ซึ่งทางกองบัญชาการสอบสวนกลางเรามีทีมงานทั้งด้านสืบสวนสอบสวน นิติวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆครบถ้วนครับเพราะฉะนั้นการรวบรวมพยานหลักฐานก็เหมือนคดีทั่วไปเลย
ณตอนนี้
เส้นทาง
เสียหายจากเคสธุรกิจรายอื่น ๆ ที่ลักษณะคล้ายกันเข้ามาแจ้งความบ้างแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ที่ผมยังไม่ได้รับรายงาน
ตอนนี้เส้นทางการมีการตรวจสอบไปถึงไหนแล้วครับท่านครับบรรดาบิ๊กบอสแล้วก็บรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเส้นทางการเงินครับ
คือเรามีการดำเนินการตรวจสอบพวกผู้ขนานไปอยู่แล้วครับ แต่ผมจะขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดตรงนั้น
ท่านครับในเมื่อผู้เสียหายเนี่ยมี
ไปถึงบุคคลที่กล่าวอ้างว่าเป็นเทวดาบ้างไหมคะ
ขออนุญาตไม่พูดถึง
มันมีความเชื่อมโยงถึงการเมืองในปัจจุบันไหมคะนั่น ไปถึงนักการเมืองด้วยไหมคะ
ก็ขออนุญาตยังไม่ตอบตรงนี้
แสดงว่ามีใช่ไหมคะ
ก็ผมบอกแล้วว่าเป็นเรื่องของท่านจรูญเกียรติที่เป็นผู้ดำเนินการ
ท่านครับมีผู้เสียหายเป็นผู้มีชื่อเสียงเนี้ยมีคนกดดันให้ตำรวจทำงานยากบ้างไหมครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
ไม่มีทุกอย่างครับ
ในระหว่างการสอบสวนบิ๊กบอสมีการยื่นข้อเสนออะไรตำรวจบ้างปะคะ
ไม่มีครับ
เมื่อเช้าอาจารย์ออสมายื่นข้อมูลนะคะว่ามีบุคคลหนึ่งที่เป็นคนเขียนโปรแกรมให้กับ ดิไอคอนกรุ๊ปอะค่ะ อันนี้เราจะเรียกมาสอบไหมคะได้ข้อมูลอย่างไร
ผมยังไม่ได้รับข้อมูลตรงนี้ครับถ้าอันไหนที่เป็นประโยชน์แล้วก็ดำเนินการอยู่แล้วครับ ทุกช่องทาง ขอบคุณมาก
ครับ